เจอมาลองทั้งสามตัวแล้ว ตัวนี้ที่สุดแล้วครับกับความเร็วเมื่อเมื่อสักครู่ได้ลองแล้วครับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีสะดุดไม่มี ร่อนเลยครับ มีความรู้สึกว่าอยู่ในสนามแล้วค่อนข้างจะดีมาก แนะนำครับตัวนี้สำหรับซุปเปอร์คาร์ที่หายางราคาประหยัด บุรีรัมย์นะครับ เรามาทดสอบยาง giti ยางอันดับ เก้า ของโลกนะตอนนี้รุ่น เอส ทู ครับเมื่อกี้เราได้ทดอลอง test ยางของ giti เอส สอง เรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างจะเกาะถนนและหนึบมาก การทรงตัวและการเลี้ยวในเขาเรียกเปลี่ยนเลนระดับเร็วมาก แล้วก็ไม่ย้วยเลย ตรงนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับการขับขี่ทั้งถนนแห้งถนนเปียก ตัวนี้ถ้าคนชอบความเร็วต้องแนะนำครับ เอส สอง ตัวนี้สำหรับ การขับขี่บนท้องถนนและระยะไกลระยะเบรกค่อนข้างดีมากครับ นี้ giti พี สิบ ตัว run flat สายเบนซ์นะครับ สองเจ็ดห้า สามห้า สิบเก้า ยู เอส เอ ปีสองสี่ ยางค่อนข้างเงียบมากครับ ถ้า เอาฉลากออกจะไม่รู้เลยครับว่าเป็น giti นึกว่าเป็นกลุ่มอ่าแบรนด์อันดับโลกหนึ่งหรือสองของโลกเลยครับ แต่ตัวนี้ดีมาก การเกาะถนนและการเปลี่ยนเลนค่อนข้างดี และความความเบาของเขาค่อนข้างค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นกึ่งไฮบริด กึ่งไฮบริดค่อนข้างจะตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบอยู่แล้ว ยางค่อนข้างเงียบรับกับสภาพตัวนี้ด้วย แล้วก็การรับน้ำหนักรถค่อนข้างดีเอ่อ extra load ครับ ความเร็วอยู่ประมาณ สามร้อย ขึ้น ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ แนะนำครับสำหรับผู้ใช้ความเร็วและต้องการความนุ่มเงียบ พี สิบ สำหรับ giti ครับผมสามเหตุผลนะของ จี ที นะ แล้วก็ ซุปเปอร์คาร์ต้องใช้นะ ข้อที่หนึ่งความเร็วค่อนข้างจะเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง อ่าแรงดันยางหรือลมยางที่ความลมร้อนน่ะมันจะค่อนข้างจะทนความร้อนได้มากระดับ เอ เอ แล้วก็การเปลี่ยนเลนค่อนข้างจะ smooth กว่าไอตัวอื่นที่สุดละตั้งแต่ใช้มา สาม ตัว พี สิบ แล้วก็ เอส สอง แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างจะได้ความเร็วสูงได้สาม สามเหตุผลที่ควรใช้ฮะ ตัวนี้ไวกับตัวเอ่อพวงมาลัยมาก ต้องแนะนำครับ ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นตัว Y แล้วมี อ่าวงเล็บข้างใน แนะนำครับ เอาไว้เจอกัน ตัวนี้ความเร็วมากกว่า อ่าสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วก็การระยะเบรกค่อนข้างจะดีมากได้อ่า double A อ่าแล้วก็ระยะการเกาะได้ double A นะฮะก็ค่อนข้างดีมาก แล้วก็มีตัวหนึ่ง temperature ตัวนี้ความร้อนในระดับ B เหมาะกับการใช้อุณหภูมิสูงและความเร็วสูงที่สุดแล้วสำหรับ จี ที อาร์ นะครับ ดีที่สุดในสำหรับความเร็วสูงสุดก็คือมี เอส ทู แล้วก็ พี สิบ แล้วก็ตัว จี ที อาร์ ที่ผมเจอมาลองทั้ง สาม ตัวแล้ว ตัวนี้ที่สุดแล้วครับกับความเร็วเมื่อเมื่อสักครู่ได้ลองแล้วครับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีสะดุดไม่มี ร่อนเลยครับ มีความรู้สึกว่าอยู่ในสนามแล้วค่อนข้างจะดีมาก แนะนำครับตัวนี้สำหรับซุปเปอร์คาร์ที่หายางราคาประหยัดและค่อนข้างดี เป็นมอเตอร์สปอร์ตครับ เป็นยี่ห้อต้นๆของโลกที่สามารถจะ วิ่งบนสนามรถแข่งและค่อนข้างจะวิ่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมง ประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงแล้วไม่หยุดเลยสามารถที่จะทนความร้อนได้สูง มีไม่กี่ยี่ห้อในโลกครับ และ ความต้านทานความร้อนค่อนข้างจะเยอะตัวนี้ Temperature สามารถใช้ตัวนี้ เทียบเท่ากับยางค่อนข้างแบรนด์ดังได้เลย แต่ราคาโครงสร้างไม่ได้แพงครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ